ในชีวิตของเราตั้งแต่เราเกิดมาจนกระทั่งถึงตอนนี้ เราใช้ปากของเรานั้นพูดจาในสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข หรือส่วนใหญ่พูดจาในสิ่งที่ทำให้ตัวของเราเองเป็นทุกข์ เราพูดจาในสิ่งที่ดีให้กำลังใจให้คุณค่ากับคนอื่น หรือเราพูดจาให้คนอื่นในทางที่ไม่ดี เราใช้ปากของเราเองทั้งนั้นในการสร้างความสุขหรือความทุกข์ให้กับชีวิตของเรา หลายๆคนอาจจะใช้ปากของตัวเองพูดในสิ่งที่ไม่ดีมาทั้งชีวิต ทั้งคำบ่น คำด่า คำว่าร้าย คำนินทาคนอื่น การตัดสิน พิพากษา วิพากษ์วิจารณ์ คนอื่นหรือแม้กระทั่งการด่าว่าให้ตัวเองนั้นล้วนเป็นการใช้ปากพาเรื่องที่เป็นความทุกข์เข้ามาสู่ชีวิตและจิตใจของเราเองทั้งสิ้น คนที่มีปัญญาหรือคนที่ฉลาดรู้จักเลือกใช้ชีวิต พวกเขาเหล่านั้นจะใช้ปากหรือใช้วาจาของเขานั้นสร้างความสุขให้กับตัวของเขาเอง โดยการเลือกใช้ถ้อยคำที่ให้คุณค่ากับตนเอง พูดชื่นชมตัวเองพูดถ้อยคำที่เป็นประโยชน์กับคนอื่น สร้างกำลังใจให้คนอื่น หรือสร้างความสุขให้คนอื่น ทำให้ผู้อื่น กระตุ้นให้ผู้อื่นนั้น เกิดความรู้สึกที่อยากจะทำให้ชีวิตมีความสุขหรือมีชีวิตที่ดีขึ้น นั่นจึงเป็นการใช้ปากให้นำพาความสุขมาสู่ทั้งตนเองและผู้อื่นค่ะ